แต่ละมื้อแต่ละเว็นกัน มีการสมาทานศีล ได้นำไปใช้บ่ ได้คิดฮอดศีลเฮาบ่ ศีลที่สมาทานไว้แต่ละมื้อ ข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิด ในกาม พูดปด กินสุรายาเมาทั้งหลาย เครื่องดองของเมา เฮาสมาทานทุกมื้อ เฮาได้ว่าซุมื้อ ได้นำไปใช้บ่ ได้นำไประลึกบ่ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ลักบ่ ฆ่าบ่ ประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกามผิดแนวใด บ่ทันได้ฮอดวัยนี่ก็แม่นอยู่เด้ ไปเลาะนำผู้บ่าวจั่งซั้นจั่งซี้นี่ก็ ก็เป็นการประพฤติผิดเรื่องของกามเหมือนกันเด้ จักหน่อยก็สิถูกแส ถูกหยังไป พูดปดตั๋วตื่มกันอีก คันบ่ตั๋วเขาก็จับได้ทันตัว เพิ่นว่าอีกเด้ คนตั๋วนี่มันต้องเฮ็ดแนวอื่นได้เขาว่า คนโกหกไม่ทำอย่างอื่น ชั่วอย่างอื่นย่อมไม่มี คันตั๋วแล้วมันต้องมักเฮ็ดแนวชั่วแนวอื่นได้ คนตั๋ว กินสุราของเมาตื่มกันไปอีก มีตั้งแต่แนวบ่ดี มีแต่แนว นำมาให้แก่ทุกข์มาให้แก่ของ ปัญหาของสังคมไทยโลก ทั้งหลายกำลังเดือดร้อน การคอร์รัปชันของนักการเมือง การ โกงกินบ้านกินเมืองก็เกิดจากบ่มีศีลห้าเนี่ย เห็นข่าวว่า ตั๋วเอาย่านความผิดมาให้ก็ตั๋วบ้าน ความบ่ซื่อสัตย์ ความลักทรัพย์ลักไปแล้ว ความบ่ซื่อสัตย์ก็ มีการตั๋วเอา เอา โครงเหล็กมันยัดใส่ทางในเอากระสอบข้าวมาเรียงไว้ทางนอก ทางกลางมีแต่โครงเหล็ก โกงกินข้าวไปเรียบร้อยแล้ว ลักทรัพย์เขาไปแล้ว ฉ้อโกงไปก็ย้านเขาจับได้ก็ ใช้การโกหก บ่มีความซื่อสัตย์แล้วก็ตั๋ว เอาโครงเหล็กมันยัดใส่ทางล่างเอากระสอบข้าวมาวางไว้ทางนอกเรียงเรียงขึ้นให้เขาไปตรวจ จั่งซี้ก็เป็นความเดือดร้อนความวุ่นวายย้านภัยมาถึงตัวก็เลยต้องเฮ็ด ก็เลยต้องตั๋ว มีแต่ผู้ใหญ่เฮ็ด แฮ่งใหญ่หลายแฮ่งตั๋วได้หลายแฮ่งโกงได้หลายแฮ่งกินได้หลาย แล้วก็รวมทุกข์มาไว้นำเจ้าของได้หลาย หาหม้องสิอยู่ก็บ่มีบาดนี้เงินก็บ่มีจักสิได้ใช้บ่ได้ใช้ นี่ก็เป็นความทุกข์แนวหนึ่ง เฮาแค่สมาทานศีลห้าแล้วเฮารักษาศีลไปเนี่ย มันก็สิบ่มีแบบนี้เกิดขึ้น มีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์แนวเดียวนี่ก็ กินกว้างแล้ว ความซื่อสัตย์ความซื่อต่อความสัตย์ มีความซื่อตรงบ่คดบ่โกง มีสัจจะวาจา ว่าสิบ่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ความสัตย์ต่อ ศีลห้าทั้งห้าอย่างนี่เขามีตั้งสัจจะ มีความสัตย์ใส่ มีความซื่อความสัตย์ใส่นี่ล่ะ ซ้ำนี่มันก็ บ่ก่อทุกข์ให้เฮาแล้วก็นำสุขมาให้พร้อม คันบ่เฮ็ดไปตามนี่คันหนีหลีกหนีไปนี่ก็ เริ่มสิทุกข์แล้วหาไล่สิตั๋วไว้ละ สิไปน้ำตกสิไปตั๋วแนวใดน้อพ่อใหญ่จังสิบ่ฮู้ว่าไปเด้หาลางคนคิดไป บ่ตั๋วบ่ได้แล้วถูกแสแล้วนี่โอ้ย นี่ละ เสาร์อาทิตย์นี่ล่ะคิดไปเด้หาลางคนมันก็เริ่มสิเป็นทุกข์ไป คันบ่ทุกข์ก็ ซื่อสัตย์บ่ต้องตั๋วบ่ต้อง หลอกลวงบ่ต้องหยัง อยู่ ไปตามศีลธรรมจังซี่ล่ะ เฮาสมาทานซุมื้อเฮารู้จักความแปลมันอยู่แหม ศีลแปลว่าจั่งซั้นแปลว่าจั่งซี้เฮ็ดได้อยู่ อันนี้ก็เป็นความดีความงามที่เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อเป็น ความเจริญเป็นการปฏิบัติธรรมขึ้นซุมื้อ ศีลนำสุขมาให้ สีเลนะสุคติงยันติแปลว่า ศีลนั่นแหละนำสุขมาให้ สีเลนะโภคสัมปทาแปลว่าศีล การรักษาศีล เป็นผู้มีลาภ อันหลายโภคะแปลว่าลาภทรัพย์สมบัติ สีเลนะนิพพุติงยันติศีลนำไปสู่ นิพพาน เกิดความสุขเกิดลาภ เกิด ความเจริญในตัวเฮานี่ละทั้งหลายทั้งปวงนี่เกิดจากศีลห้านี่ละ ปัญหาต่างๆที่เฮาเห็นข่าวในซุมื้อนี่ ความ วันเพะ ความเน่าเหม็นของสังคมไทยก็สิบ่เกิดขึ้น เด็กน้อยผู้หญิงไปผู้เดียวก็ถูกเขาจับ ข่มขืนแล้วฆ่าทิ่ม เป็นความเสื่อมถอยของสังคม แค่บ่ประพฤติผิดในกามข้อสามซื่อๆมันก็บ่เป็นแบบนี้ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดผิดอย่างเดียวแล้วก็จั่งเป็นภัยเขาเฮ็ดผิดเฮาก็เป็นภัยนำคือกัน อยู่ในสังคมของคนบ่ดี เป็นข่าวเน่าขึ้นมา เฮาก็พากันระวังระแวดระวังไว้ระมัดระวังไว้ให้พากันย้านภัยนำเกรงกลัวต่อภัยนำ เกรงกลัวต่อสิ่งที่เฮาเฮ็ดนำ สิ่งที่ผู้อื่นเฮ็ดนำก็มี ร่วมใส่กัน อันนี้ก็ ฝากไว้แต่ละมื้อพอได้เป็นข้อคิด ให้มีศีลมีความซื่อสัตย์ ซ้ำนี่ก็ เอาตัวรอดไปจนฮอดเฒ่าฮอดแก่พุ่นละ เอาแค่นี้ละบ้านเนี่ย เข้าห้อง